สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปแรนดอมคำทำนายในหัวข้อ เส้นทางชีวิตของคุณนับจากวันนี้เป็นต้นไปจะเป็นเช่นไรบ้างนะคะ เส้นทางชีวิตของคุณนับจากวันนี้คือวันที่คุณเห็นคลิปนี้นะคะ นับจากวันที่คุณเห็นคลิปนี้เป็นต้นไปชีวิตคุณจะเป็นเช่นไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันนะคะคำทำนายนี้เป็นคำทำนายโดยรวมเป็น general reading นะคะ จะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ เพราะไม่ใช่เป็นการทำนายเฉพาะเจาะจงดวงใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ถือเป็นการดูเพื่อความผ่อนคลายและเพื่อความเพลิดเพลินนะคะ ชะตาชีวิตของคนที่เข้ามาดูคลิปนี้สำหรับคนที่มาเห็นคลิปนี้ชะตาชีวิตคุณในเวลานี้เป็นเช่นไรบ้างนะ คุณเป็นหญิงเก่งเป็นหญิงแกร่งนะคะ เป็นคนที่มีความเป็นผู้นำสูง เป็นที่พึ่งพิงเป็นที่พึ่งพาให้กับคนอื่นได้ค่อนข้างดีนะ แต่ตัวคุณเองคุณอาจจะพึ่งพาคนอื่นไม่ค่อยได้นะคะ เวลาใครเดือดร้อนอะไรก็มักจะนึกถึงคุณหรือเข้าหาคุณขอคำปรึกษาจากคุณนะ ชีวิตที่ผ่านมาของคุณนะ เจอความทุกข์เจอความผิดหวังเจอความพลัดพรากนะคะ เจอการเลิกราเจอการห่างเหินนะคะ มีการในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงชีวิตเกิดขึ้นค่อนข้างเยอะในอดีตนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายนะคะ เป็นชีวิตที่คุณอาจจะต้องต่อสู้ดิ้นรนมาค่อนข้างหนักและเหนื่อย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงิน หรือแม้แต่ในเรื่องของความรักที่คุณเองนะคะ จะพบในเรื่องของความผิดหวังความเสียใจมาก่อนนะคะ กว่าที่คุณจะตัดใจได้กว่าที่คุณจะกลับมาเข้มแข็งได้เหมือนทุกวันนี้มันไม่ง่ายเลยนะคะ แต่คุณก็สามารถก้าวผ่านก้าวผ่านมาได้นะ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูต่อนะคะ แล้วในปัจจุบันนี้นะคะ ชีวิตคุณเป็นเช่นไรบ้าง ปัจจุบันนี้ชีวิตคุณเป็นเช่นไรบ้างนะคะ ในปัจจุบันนี้ ได้ไพ่สามถ้วย คุณเป็นคนที่เพื่อนเยอะนะคะ คุณเป็นคนที่เพื่อนเยอะ เป็นคนที่เข้าคนง่ายนะคะ เป็นคนที่จิตใจดี ได้ไพ่สามถ้วย ได้ไพ่สามไม้เท้า เป็นคนที่มีวิสัยทัศน์นะ เป็นคนที่ชอบเรียนรู้ เป็นคนที่ชอบพัฒนาตัวเอง เป็นคนที่ไม่หยุดอยู่นิ่งนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ คุณมักจะต้องทำอะไรหลายๆอย่างในเวลาเดียวกันนะคะ เนื่องจากคุณเป็นคนที่มีความสามารถนะคะ แล้วคุณชอบพาตัวเองเข้าไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆด้วย คุณเป็นคนที่เขาเรียกว่ามักจะมองไปข้างหน้านะคะ จะเป็นคนที่ถ้าในเรื่องของอดีตเนี่ย ถ้าตัดแล้วคุณตัดเลยนะ แล้วคุณก็จะก้าวไปข้างหน้าของคุณนะคะ ในช่วงเวลานี้นะคะ คุณมีภาระความรับผิดชอบเรื่องงานค่อนข้างเยอะ ได้ไพ่ Tower คุณกำลังจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในชีวิตนะคะแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่ต้องระวังนิดนึงก็คือต้องระวังในเรื่องของการเงินนะคะระวังในเรื่องของการเงินระวังในเรื่องของการใช้จ่ายนะคะหรือนะคะบางท่านอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการซ่อมแซมนะคะมีเกณฑ์ต้องเสียเงินหรือใช้เงินไปในการซ่อมแซมบ้านที่อยู่อาศัยนะถ้าเป็นในเรื่องการงานช่วงนี้จะเป็นช่วงงานเขาเรียกว่างานเข้านะคะเป็นช่วงงานเข้างานเข้ามาค่อนข้างเยอะทีเดียวนะคะงานเก่าก็ยังเคลียร์ไม่จบงานใหม่ก็ประดังเข้ามานะ แล้วจะเป็นยังไงอีกนะคะชีวิตคุณ ได้ไพ่ห้าดาบ ไพ่ห้าดาบนี่ถ้าเขาเรียกว่าคุณเป็นคนที่ไม่ค่อยยอมแพ้ต่อโชคชะตานะคะแต่ถ้าเป็นในเรื่องของ ในเรื่องของการทำงานนะคุณมักจะต้องเข้าไปแก้ปัญหา นะคะหรือเขาเรียกว่า รับมือกับปัญหาแทนคนอื่นแก้ปัญหาแทนคนอื่นนะคะอาจจะเป็นคนอื่นสร้างปัญหาให้แล้วคุณอาจจะต้องมานั่งรับผิดชอบมานั่งแก้ไขนะคะในเรื่องของการทำงานค่ะ เรียกว่ามักจะต้องรับผิดชอบอะไรหลายๆอย่างแล้วงานแต่ละอย่างที่เข้ามาอยู่ในมือคุณเนี่ยมันไม่ใช่งานที่ง่ายเลยนะเป็นงานที่จะต้องมีปัญหาตามมาจุกจิกแก้ไขอยู่ตลอดเวลานะคะ ได้ไพ่เก้าเหรียญนะ คุณเป็นคนที่มีความสุขได้ด้วยตัวเองนะคะอยู่ได้ด้วยตัวเองค่ะเพราะว่าชีวิตคุณคุณมีความมั่นคงของคุณอยู่แล้วคุณมีความพอใจในสิ่งที่คุณเป็นอยู่แล้วในทุกวันนี้นะคะ สุขภาพระวังในเรื่องของการปวดหลังนะช่วงนี้คุณอาจจะมีภาวะในเรื่องความเหนื่อยความเครียดนะคะหรือความกดดันอะไรบางอย่างเข้ามานะคะ แต่คุณสุดท้ายแล้วคุณจะผ่านของคุณได้นะได้ไพ่ควีนเอ่อควีนไม้เท้าเข้ามาด้วยนะคะที่บอกว่าในเรื่องของการงานคุณค่อนข้างจะดีในช่วงนี้นะคะถึงแม้มันจะเหนื่อยจะหนักแต่คุณก็จะสามารถทำมันออกมาได้ดีในเรื่องของการเงินจะเป็นช่วงนะคะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะหาเงินได้ค่อนข้างดีรายได้เข้ามาค่อนข้างดีจะเป็นช่วงเป็นช่วงเวลาที่คุณจะโฟกัสเกี่ยวกับในเรื่องของการงานของคุณนะคะในเรื่องของการวางแผนความมั่นคงทางด้านการเงินของคุณด้วยเช่นกันนะคะแต่ถ้าในเรื่องสุขภาพก็ต้องระวังในเรื่องของการปวดหลังนะคะ แล้วชีวิตคุณนับจากวันนี้เป็นต้นไปจะเป็นเช่นไรบ้าง ได้ไพ่สี่ถ้วยมันจะมีบางอย่างที่คุณอาจจะยังไม่ได้ดังใจนะคะ อะไรที่คุณคาดหวังไว้ยังไม่ได้เป็นไปตามที่คุณหวังนะคะถ้าเป็นในเรื่องของความรักก็อาจจะมีคนเข้ามานะมีคนเข้ามาหยิบยื่นความสนใจให้กับคุณเพียงแค่ตัวคุณเองกับคุณอาจจะยังไม่ได้สนใจใครนะคะหรือเขาเรียกว่าคนที่เข้ามาจะยังไม่ถูกใจยังไม่ถูกสเปคคุณ อีกสิ่งหนึ่งที่ระวังระวังนะคะคือระวังในเรื่องของปัญหารักสามเศร้านะคะระวังปัญหารักสามเศร้าเขาเรียกว่าคนที่ชอบก็ไม่ใช่คนที่ใช่ก็ไม่ได้ชอบนะค่ะคนที่เราสนใจเขาก็ไม่ได้สนใจเรานะคะหรือเขาเรียกว่า เอ่อเราอาจจะต้องเข้าไปอยู่ในในวังวนของปัญหาเรื่องรักสามเศร้านะแล้วก็เป็นความรักที่เรารู้สึกว่าเราถูกใจนะเพียงแต่ว่ามันเป็นอะไรที่มันอาจจะไม่ได้ถูกต้องนะคะถ้าเป็นในเรื่องของความรักนะเพราะฉะนั้นถ้าในช่วงนี้ความรักคุณอาจจะไม่ค่อยเด่นนะคะจะไปเด่นในเรื่องของการงานและการเงินมากกว่าและอย่างที่บอกว่าอาจจะมีคนที่เขาเขาเขาสนใจคุณแต่คุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้สนใจเขาหรือคุณยังเขายังมีอะไรบางอย่างที่อาจจะยังไม่ได้ถูกใจคุณหรือคุณเป็นคนที่ในใจคุณหนักมีใครบางคนอยู่แล้วคุณก็เลยไม่ได้ให้ความสนใจกับกับคนอื่น นะคะซึ่ง คนที่คุณสนใจอยู่แล้วเนี่ยอย่างที่บอกนะคะว่าเขาอาจจะมีใครอยู่แล้ว นะ เพราะฉะนั้นคุณต้องระวังในเรื่องของการเข้าไปพัวพันกับในเรื่องรักสามเศร้าหรือรักคนมีเจ้าของ หรือความรักของคุณเองอาจจะมีปัญหารักสามเศร้า <coughs> เกิดขึ้นนะคะ ได้ไพ่สามเหรียญนะ ได้ไพ่เดวิล ได้ไพ่เจ็ดเหรียญ ได้ไพ่เด็กเหรียญ ได้ไพ่เดอะซัน นะแนวโน้มชะตาชีวิตของคุณนะคะนับจากวันที่คุณเห็นคลิปนี้นะคะในเรื่องของการงานในเรื่องของการเงินคุณค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จค่อนข้างดีนะคะคุณจะมีความสำเร็จค่ะมีความสมหวังเกิดขึ้นในเรื่องการงานและในเรื่องของการเงินเนาะแต่ถ้าเป็นในเรื่องของความรักคุณอาจจะยังไม่ไม่ได้เด่นชัดมากนักในเรื่องของความรักนะคะคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูไพ่อีกสำรับหนึ่งนะคะ เส้นทางชีวิตของคุณนะคะนับจากวันนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวเรามาดูไพ่อีกสำรับหนึ่ง เส้นทางชีวิตของคุณนะ ไพ่อีกสำรับหนึ่ง นับจากวันที่คุณได้เห็นนะได้เห็นคลิปนี้นะชีวิตของคุณจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ ได้ไพ่ Temperance ได้ไพ่ The Star ได้ไพ่หนึ่งดาบ ได้ไพ่เด็กเหรียญขึ้นมาอีกนะคะ แล้วก็ได้ไพ่สิบถ้วยนะคะชีวิตคุณ นะคุณอาจจะพร้อมแล้วในเรื่องของการงานในเรื่องของการเงินแต่สิ่งที่คุณรอคอยมาเติมเต็มชีวิตของคุณก็คือในเรื่องของครอบครัวนะคะคุณอยากจะมีครอบครัวอยากจะมีความรักที่ดีมีครอบครัวที่สมบูรณ์มีครอบครัวที่อบอุ่นนะคะเพียงแค่ว่าในช่วงเวลานี้อาจจะยังไม่ถึงเวลาของคุณในเรื่องของความรักนะเพราะฉะนั้นคุณก็คือโฟกัสไปในเรื่องของการงานและการเงินก่อนจะดีกว่านะคะ หรือเขาเรียกว่าในเรื่องของความรักคือคือคู่ของคุณอาจจะเดินทางมายังไม่ถึงนะคะเขาอาจจะไปอยู่ที่ไหนหรืออยู่ไกลคุณอยู่นะคะยังไม่ยังไม่ได้เดินทางมาเจอกันหรือยังไม่ถึงจังหวะที่จะได้มาเจอกันนะ สำหรับคนที่มาเห็นคลิปนี้นะคะชีวิตคุณบทสรุปชีวิตคุณนับจากวันนี้นะคะนับจากวันที่คุณเห็นคลิปนี้จะเป็นยังไงต่อไป ได้ไพ่ครูใหญ่นะ คุณเป็นคนที่มีการวางแผนชีวิตไว้ค่อนข้างดีนะคะแล้วก็เป็นคนที่เขาเรียกว่าเป็นคนที่ช่วยเหลือใครไม่หวังผลตอบแทนนะ เป็นคนที่มีวิชาความรู้นะคะ สบายๆนะคะเขาเรียกว่าใช้ชีวิตช่วงนี้ก็คือให้มีความสุขกับตัวเอง นะให้มีความสุขกับตัวเองแล้วก็ให้เวลาตัวเองได้ทบทวนเรื่องราวต่างๆในชีวิตที่ผ่านมาของคุณนะคะถ้าเป็นในเรื่องความรักก็อย่างที่บอกว่า นะไพ่ก็ยังขึ้นมายืนยันอีกอีกอีกชุดหนึ่งนะคะชุดที่สามก็ยังขึ้นมา confirm อีกว่าถ้าเป็นในเรื่องความรักของคุณนะนับจากวันนี้นะคะจากที่คุณพายเห็นคลิปนี้นะก็คือความรักคุณอาจจะยังไม่เด่นนะเพราะฉะนั้นช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณใช้เวลากับตัวเองให้เวลากับตัวเองนะคะแล้วก็เขาเรียกว่าพักผ่อนนะคะพักผ่อนเดินทางพักผ่อนท่องเที่ยวนะหาความสุขให้กับตัวเองค่ะเพราะว่าเรื่องอื่นของคุณในชีวิตคุณดีอยู่แล้วถ้าเป็นเรื่องของความรักก็จะต้องปล่อยให้เป็นเรื่องของโชคชะตานำพานะคะให้พรหมลิขิตนำพาเมื่อถึงเวลาคุณก็จะได้เจอกับเขาเองนะคะอันนี้ก็คือเป็นคำทำนายสำหรับคนที่เข้ามาเห็นคลิปนี้นะคะเส้นทางชีวิตของคุณนับจากวันที่คุณเห็นคลิปนี้จะเป็นเช่นไรต่อไปนะคะขอให้สิ่งดีๆจงบังเกิดขึ้นในชีวิตคุณความสุขความสำเร็จความสมหวังสิ่งที่คุณรอคอยนะคะ ชอบกดไลค์ใช่กดติดตามให้กับแม่หมอด้วยนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามและการรับชมค่ะ